วันนี้ผมจะมาเล่นบาคาร่าแบบไม่ใช้สูตรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โต๊ะเซ็กซี่บาคาร่านะครับ โต๊ะที่ 6 นะ วันนี้เรามาด้วยทุน 200 บาทนะครับนะ เอาใจคนงบน้อยนะครับ การเล่นบาคาร่านะครับหนึ่งเราต้องอ่านเค้าไพ่ให้เป็นนะครับนะอ่านเค้าไพ่ให้เป็น เลือกโต๊ะให้เป็นนะครับ แล้วก็วิธีการเดินเงินนะ เพราะว่าวันนี้เรามาได้ทุนน้อยนะครับ แค่200 บาทนะครับ โต๊ะนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ ปิงปองนะครับนะไม้แรกนะครับ เราก็จะลงไปที่ player นะครับ200 บาทนะ การอ่านเค้าไพ่นี้สำคัญนะครับ ในการเล่น ถ้าเราอ่านไม่เป็นนะครับ ก็ จะเสียนะ จะเสียได้นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ไม้แรกจะถูกไหมเอ่ย เปิดเลยครับ เปิดสิครับอีหนู5มาครับ7มาฮะ โอเค5มา8หลังครับ นะ8หลังนะครับ โอเคครับ ไม้แรกเราก็บวกกันไปแล้วนะครับ นะ การอ่านเค้าไพ่สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกการอ่านเค้าไพ่การเดินเงินนะครับ นะสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่มีหลักการอะไรพวกเนี้ยแล้วเรามาเล่นนะครับ ก็มีแต่เสียกับเสียนะ แต่อย่างว่าแหละครับ คือการพนันนะครับ มันมีได้มีเสียนะ เสียเราก็ต้อง อย่าหัวร้อน เราต้องค่อยๆเล่นนะครับ ได้ก็ดีเสียก็พัก นะครับ นะไม้ต่อไปเราลงกันที่ banker นะครับ200 บาทนะ มาดูกันครับ สองมาฮะ1มาและ3โอเคครับ นะไม้นี้เราก็ถูกกินไปนะไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมบอกนะ การพนันมีได้มีเสียนะครับนะ เราต้องใจเย็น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 มากครับต้องตั้งสตินะต้องมีสติในการเล่นนะครับ ค่อยๆอ่านกราฟไปนะครับ โอเคครับไม้นี้เราก็จะลงไปที่ banker นะครับ นะดูจากกราฟนะครับคือตัวนี้จะเป็นปิงปองนะครับ คือ player สูงสุดคือ3ไม้ติดนะจากเมื่อกี้นะครับตอนนี้น่าจะตัดมา banker แล้วล่ะครับ เรามาลุ้นกัน โอเคครับ7มาฮะ ขอบมาพอ7ฮะ7มานะครับอันนี้เราก็ บวกกันไปอีกแล้วนะครับ นะตอนนี้เราก็บวกกันมา390 บาทนะ ค่อยๆเดินเงินไปนะครับ ถ้าไม้ไหนไม่มั่นใจนะครับไม่ต้องลงนะครับไม้ไหนไม่มั่นใจไม่ต้องลง นะครับ ไม้ไหนมั่นใจก็ลงไปเลยฮะอัดไปเลยฮะ นะ ไม้นี้ผมก็ลงไปที่ banker เหมือนเดิมนะครับ350 บาทหมดตูดไปเลยฮะ นะพอมันตัดมาที่ banker ละผมก็เลยลง banker ไปนะครับ เปิดฮะอีหนู โอเคฮะ8มาฮะเอาฝั่งนู้นป๊อก8ว่ะโอเคป๊อก8โอเคเสมอนะครับเสมอ ก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ไม่เสียนะครับ โอเคครับ นะโต๊ะนี้นะครับมันก็เสมอมา2รอบนะมันเคยเสมอมา2รอบนะครับนะตอนนี้ผมก็จะ เสี่ยงไปนะฮะ ลงไปที่เสมอนะฮะ50 บาทนะ ถูกก็ดี ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรฮะ ก็คือถือว่าเสี่ยงโชคไปนะครับ นะลงไปน้อยๆฮะอย่าไปลงเยอะครับ เพราะว่าคือตัวนี้มันเคยเสมอมา2รอบติดแล้วผมเลยก็เลยลงเสมอ เผื่อโชคดีนะครับ มาดูกันฮะว่าวันนี้ดวงผมจะเป็นยังไง7กับ5ฮะ 2มา2โอเคฮะเสมอครับ โคตรโชคดีฮะคราวนี้เราก็บวกมา790 บาทแล้วนะฮะ โอเคครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีฮะเริ่มต้นได้สวย นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ นะตอนนี้ผมก็ลงไปที่ Player นะครับ นะ เพราะว่ามันน่าจะตัดไปที่ Player แล้วครับ ผมลงไป400นะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้เทคนิคนะครับนะก็สามารถ add ไลน์มาขอกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะ มีลิงก์ไว้ให้ใต้ คลิปนะครับก็ add มาขอกันได้นะครับ โอเค9มาครับ โอเคป๊อก9ครับมา กินกันไปอีกแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็บวกมา1,000แล้ว นะฮะก็กินมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆกินครับ ค่อยๆบวกกันไปนะฮะเพราะเรามาในทุนน้อยเราต้องค่อยๆเล่นครับรู้จักวิธีการเดินเงินนะเราอย่าไป หัวร้อนนะอย่าไปหัวร้อนเราอย่าไปลงทีเดียวหมดนะถ้าตาไหนไม่มั่นใจก็ค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ นะครับตอนนี้ผมก็ลงไปที่ player เหมือนเดิมนะฮะ400 บาท นะครับ นะ มาจ้ะ แม่สาวน้อย เปิดเลยครับสาวสุ เปิดเลยฮะ2มาครับ5เชี่ยฝั่งนั้น7ป่ะ โอเคครับ8หลังนะก็ยังกินกันอยู่นะก็ยังกินอยู่นะครับตอนนี้ก็บวกมา 1,500 แล้วนะ ครับก็เนี่ยครับเราก็เล่นไปตามกราฟเลยนะครับเราอย่าไปยังไงเราอย่าไปสวนมันนะ ถ้าเราไปสวนกราฟเดี๋ยวเราจะเจ็บตัวได้นะ ค่อยๆเล่นครับ เล่นตามกราฟไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็ลงไปที่ Banker นะฮะ400 บาทนะครับ มาครับ หมวบให้หมวบเขาให้ ลีลา เยอะเหลือเกินเปิดสักที4มาฮะ เชี่ย บอดไปฮะ บอดสนิทเลยครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรนะครับ นะ ก็อย่างที่บอกมีได้มีเสีย เสียแล้วเราต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคครับก็ จากกราฟนะครับคือตอนเนี้ย player มันจะออก3ไม้ติดนะครับแล้วก็ตัดไปเป็น banker นะตอนนี้ผมก็ลงไปที่ banker เหมือนเดิมนะ600 บาทนะครับทบไปเลยครับ นะตอนนี้ก็ลงไปที่ banker นะฮะ600นะครับ ก็ถ้าอยากได้เทคนิคผมมีบอกนะผมมีแจกให้นะครับแล้วก็ผมจะมีกลุ่มนำเล่นด้วยนะครับนะถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนที่อยากแบบ อยากตามอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีกลุ่มนำเล่นให้นะครับเดี๋ยวพาบวกกันทุกวันเลยนะครับเชียบอร์ด คู่ฮะบอร์ดคู่ โอ้ยเชียเสมออีกแล้วเสมอฮะเสมอแต้มต่ำนะฮะ 1-1 นะฮะ โอเคเสมอมาอีกแล้วนะครับนะตาต่อไปผมก็จะลองเสี่ยงดูอีกรอบนึงนะ ผมจะลองเสี่ยงดูอีกรอบนะครับผมจะลงไปที่เสมอนะแค่100 เดียวพอฮะ ลงไปนิดๆหน่อยๆพออย่าไปลงเยอะฮะ มาลุ้นกันอีกรอบนะครับว่าผมจะโชคดีอีกรอบไหม นะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกอีกรอบก็คือเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับนะ เปอร์เซ็นต์น้อย โอเค5โอเคฝั่งนี้บอดว่ะ7 7 7มา7เฮียแค่1แต้มโอเคไม่เป็นไรฮะไม่ต้องซีเรียสฮะแค่100นะครับ ไม่เป็นไรฮะ โอเคตอนนี้นะฮะผมก็จะลงไปที่ นะ banker นะครับเพราะมันตัดมาที่ banker ละ นะตอนนี้ผมก็ลงไปที่ banker นะครับ500 บาท ถ้วน นะครับตอนนี้ผมก็ลงไปที่ banker 500 บาทนะฮะเพราะว่าคือมันตัดมาที่ banker แล้วคือ banker นะโต๊ะเนี่ย คือจะออกคือ2ไม้ติดนะครับ ออก2ไม้ติดนะแล้วก็จะตัดไป player นะฮะดูจากกราฟเลยนะครับเราเล่นตามกราฟไปครับเล่นไปเรื่อยๆยังไงเราก็บวกแน่นอนนะฮะ เราอย่าไปสวนนะครับ ยิ่งสวนเรายิ่งเจ็บตัวนะครับเล่นตามกราฟไปเรื่อยๆนะฮะ ยังไงฮะ9มาฮะโอเคป๊อก8ครับผมบวกกันอีกแล้วบวกไปเรื่อยๆฮะตอนนี้เราก็บวกกันมา เท่าไหร่วะเนี่ย 1,500 นะ 1,500 บาทนะครับนะก็บวกกันไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับก็คือ banker มันออก2ไม้แล้วใช่ไหมเราก็ สลับไปลง player นะเพราะยังไงมันก็ต้องตัดไป player นะฮะตอนนี้ผมก็ลงไปเลยฮะ 1,000 บาทถ้วน นะครับ ถ้าจะเล่นบาคาร่าให้ได้นะครับ1อ่านกราฟนะครับ วิธีเดินเงิน นะครับ การเลือกโต๊ะนะครับ พึ่งดวงนิดนึงฮะ นะครับแค่นี้ยังไงคุณเล่นยังไงก็บวกครับนะแล้วก็ต้องมีสติใจเย็นๆนะครับ โอเค เอาฝั่งนู้นบอดครับฝั่งนู้นบอดฮะบล็อก8ฮะ8หลังครับผมบวกมาอีกแล้วฮะ 2,000 บาทนะ ตอนนี้เราก็บวกกันมา 2,500 แล้วนะครับ นะ จาก200 บาทนะครับนะจาก200 บาทตอนนี้ก็บวกมา 2,500 แล้ว โอเคตอนนี้เราก็เริ่มได้กำไรเยอะแล้วนะผมก็จะลงเป็นหลักพันแล้วนะครับนะ จะลงเยอะแล้วนะ ผมก็ลงไปที่ player นะ 1,500 นะครับตอนนี้ คือถ้าเกิดเรายังมีแบบกำไรหลักร้อยอยู่เราก็ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆปั้นนะครับแต่ถ้าเกิดกำไรเราเริ่มเยอะแล้วอะเราก็ ลงเยอะไปเลยครับ นะครับตอนนี้เราก็ลงไปที่ player นะมาดูกัน เปิดสีหนู เย็ดเคขอบมาครับ โอเค7ฝั่งแค่5ครับ โอเคครับ7นะชื่นใจไป 3,000 บาทนะครับตอนนี้เราบวกมา 4,000 แล้ว นะ เห็นไหมครับคือก็ดูตามนี่เลยครับตามกราฟไปเลยครับเล่นตามกราฟไปเลย นะ คือบาคาร่านะครับมันก็จะมีปิงปองมีมังกรนะครับ นะ อยู่ที่ว่าเราจะ เล่น เขาเรียกอะไรอยู่ที่เราจะถนัดโต๊ะแบบไหนนะครับนะบางคนก็ถนัดมังกรนะบางคนก็ถนัดปิงปองอะไรเงี้ยครับ ก็ นะผมก็จะมีเทคนิคนะในการเล่นแต่ละโต๊ะนะในการเล่นแต่ละกราฟนะครับผมจะมีเทคนิคบอกให้นะครับก็สามารถ แอดเข้ามาขอกันได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลงไปที่ banker นะ 2,000 บาทนะครับโอ้ยเหี้ย8โอเคเอ้ยพูดเยอะไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรฮะ อันนี้เราก็โดนแดกไปนะฮะ นะเรายังมีกำไรอยู่ 2,000 นะไม่เป็นไรนะครับ นะเราต้องใจเย็นๆนะครับอ่านไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมก็ลงย้ำไปเลยครับที่ banker นะ 2,000 บาท นะเพราะว่าโต๊ะนี้คือ player นะครับออก3ไม้ติดคือสูงสุดละสูงสุดคือ3ไม้ติดนะครับแล้วก็จะตัดมา banker นะผมก็ย้ำไปเลยครับ banker วิธีอ่านกราฟคือไม่ยากนะครับนะก็เข้ามาศึกษากันได้นะครับ มาฮะโอเคครับ10มาวะ ตอนนี้แค่2ไม่เป็นไร โอ้ยเฮียบอด โอ้ยฝั่งนู้น4ฮะ เย็ดเคครับ6มาฮะไม่เป็นไรยังบวกอยู่นะครับ6มา จัดไปฮะตอนนี้เราก็บวกกันมา 3,900 แล้วนะครับนะ ตอนนี้เราก็บวกกันมา 3,900 แล้วนะครับ บวกกันไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ นะตอนนี้เราก็ลงไปที่ banker ครับย้ำไปที่เดิมฮะ 3,000 เลยครับ เพราะผมเชื่อนะ จากที่ผมอ่านนะครับคือตอนนี้ยังไงก็ banker นะ ประมาณ 80% เลยครับ จากกราฟนะครับดูจากกราฟนะ <coughs> ยังไงก็ banker นะครับเปิดเลยค่ะน้องสาว ขอบมาฮะขอบมาอีกแล้วขอบมาอีกแล้ว โอเคฮะ7มาชื่นใจนะโล่งไปนะ โอเคครับ7นะ ก็บวกกันมาแล้วครับ 6,000 นะ ก็คือวันนี้ผมจะตั้งเป้าแค่ประมาณ 10,000 พอนะครับ10,000ถ้าผมได้ถึง 10,000 ปุ๊บผมจะเลิกเลยนะฮะก็คือถ้าเกิดเราตั้งเป้าไว้คือถ้าเกิดเรา เล่นถึงเป้าปุ๊บเราควรเลิกนะไม่ควรไปต่อนะครับไม่งั้นเราจะเสียนะจากที่เราจะได้ครับเราจะมาเสียนะครับคือ ทำให้ถึงเป้านะครับก็คือเลิก นะตอนนี้ผมก็ลงไปที่ player นะ 4,000 เลย นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกฮะ banker มันไม้โต๊ะเนี่ยคือแค่2ไม้ติดนะครับแล้วก็ตัดนะครับ นะ มาฮะ4ครับผมขอบมา เย็ดเช่ฝั่งนู้น6ฮะ3มาโอ้ยเย็ดเช่3ได้ดังใจว่ะโอ้โห 8,000 นะก็บวกโอ้ย ถึงเป้าแล้วครับตอนนี้เราก็บวกมา 10,815 บาทนะจากทุน200 บาทนะครับนะก็ ถึงเป้าผมแล้วคือผมก็จะเลิกละคือนะถ้าเกิดใครที่อยากได้